การเรียนรู้แบบนำตนเอง เป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้สอนในระดับอุดมศึกษา โดยมีจุดมุ่งหมายหลัก คือ ให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าผู้เรียนจะจบการศึกษาไปแล้วก็ตาม ซึ่งถือว่าเป็นการเอื้อต่อการพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต
ฮัลโหล ลานิญากับเอลนีโญมันต่างกันยังไงอะรู้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยแม่งโทรมาใหม่วะแค่นี้
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรถามอะไรไม่เคยรู้เรื่องหรอกบาย
โนลได้กล่าวไว้ว่า การเรียนรู้แบบนำตนเอง เป็นกระบวนการที่บุคคลมีความคิดริเริ่มในการวินิจฉัยความต้องการเรียนรู้ โดยจะได้รับหรือไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นก็ตาม
นี่คือเหตุการณ์จำลองของทฤษฎีการเรียนรู้แบบนำตนเองค่ะ
องค์ประกอบของการเรียนรู้แบบนำตนเองมี สี่ ประการ คือ หนึ่ง ผู้สอน สอง ผู้เรียน สาม ลักษณะผู้เรียน และ สี่ กระบวนการเรียน
อ้าว นักเรียนเดี๋ยวมาดูความแตกต่างระหว่างเอลนิโญกับลานิญานะคะ ดูดูดูบนกระดานเห็นไหมฮะ ดูดูเร็ว
ครูครับผมว่าลานิญามันต้องมีคลื่นใต้น้ำแน่เลย
การเปิดโอกาสต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนสนใจในการเรียน พอใจในความริเริ่มของตน รักการเรียน และคาดหวังว่าจะเรียนอย่างต่อเนื่อง
ครูครับผมว่าเอลนีโญมันต้องเป็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งที่โลกน่าตะลึงและน่าจดจำครับ
การมีมโนทัศน์ของตนเองในการเป็นผู้เรียนที่มีประสิทธิภาพ ได้แก่ ความมั่นใจที่จะเรียนรู้ด้วยตนเอง เป็นผู้กระตือรือร้นในการเรียนรู้
อ่า นักเรียนไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่องภัยพิบัติมันเป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะ เพราะว่ามนุษย์เราทำลายมันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะท่วมโลกยังไงน้ำก็ไม่ท่วมโลกอยู่แล้วค่ะ นักเรียน ไม่ต้องกลัวนะคะ
ครูที่มีประสิทธิภาพต้องมีหลักการสอนที่ดีคือ หนึ่ง กระตุ้นให้เกิดปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน เฮ้ย ตะกี้ถามอะไรอ่ะไม่ได้ฟังเลย
ถามว่าลานิญากับเอลนีโญมันต่างกันยังไงและโลกจะแตกหรือเปล่า
อ๋อ แค่เนี้ยนะ
อืม
สอง พัฒนาความสัมพันธ์แบบเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน
อ่า นักเรียนเดี๋ยวดูตามบนกระดานนี้เลยนะคะ
สาม ใช้เทคนิคการสอนที่ฉับไว น่าสนใจ เหมาะกับวัยของผู้เรียน
อ่านักเรียนนักเรียนเงียบเงียบเงียบๆอย่าคุย วันนี้เราจะมีเพื่อนใหม่มาเรียนด้วยกันนะคะ มาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าอ่าอ่าไปนั่งกับเพื่อนตรงนั้นเลยแว่นไปเลย
ครูมีการจัดการให้มีการติดต่อกับบุคคลต่าง ๆ ทำงานร่วมกับผู้อื่นนอกห้องเรียน ในลักษณะของการเป็นผู้กระตุ้นให้เกิดปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มเรียน
และย่าคืออะไรครับ และเอลนิโยล่ะครับ
ใจเย็น
ผมอยากรู้จริงๆนะครับ อาจารย์ตอบผมหน่อยได้หรือเปล่าครับ
เรามีความแตกต่างให้ดูอยู่แล้วนะคะ บนกระดานระหว่างเอลนิโยกับลานิญานะคะ ลองศึกษาดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามคุณครูได้นะคะ
ๆเห็นไหมเราบอกแล้ว
เข้าใจไหมคะแว่น ตั้งใจดูสิคะถามแล้วก็ต้องตั้งใจดูนะคะแว่น
สี่ ให้ข้อมูลย้อนกลับทันที
ดีมากเลยนะคะสำหรับคำถามคำถามนี้นะคะนักเรียน
พัฒนาให้ผู้เรียนเกิดทัศนคติในแง่บวก
การบ้านที่สั่งไปวันนี้นะคะ นักเรียนนัดส่งนะคะ เดี๋ยวขอคุณครูดูเวลาก่อนนะคะ อืม ส่งวันศุกร์นี้นะคะห้าโมงเย็นนะคะ อย่าเกินนะคะนักเรียน
ห้า เน้นเรื่องกำหนดเวลาในการทำงาน
เฮ้กุมยองกุมยองกุมยอง
ว่าไง
วันนี้เรามีงานทำการบ้านกันนะ
การบ้านอะไรอ่ะ
ก็ที่อาจารย์สั่งไง
โอ้ยอย่ายุ่งเลยนะ
เฮ้ย นี่เราจะนัดกันทำงานวันไหน
อืมงานมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ หืม
มันก็ไม่เยอะหรอกนะ แต่มันค่อนข้างยากอะนะ
เอองั้นเราว่าอืมวันไหนก็ทำนัดมาเลย โอ้ยงานมันก็ค่อนข้างจะเยอะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง นายก็ขยันขยันเนาะ ลักษณะผู้เรียนการเรียนรู้แบบนำตนเอง ความรักในการเรียน เป็นผู้ชื่นชมบุคคลที่ค้นคว้าอยู่เสมอ โตขึ้นนายอยากทำงานอะไรล่ะเนี่ยหึ
อืม ฮัลโหลครับ ครับ อ๋อโครงการที่กำลังก่อสร้างเหรอครับ คือตอนนี้ผมยังไม่สะดวกคุยกำลังจะออกไปทำธุระข้างนอกอะครับ เราก็อยากเป็นนักธุรกิจ อยากเป็นนายตนเอง มีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเอง ทำงานไม่ต้องตากแดด อยู่ในห้องแอร์ ให้ลูกน้องลงแทน แค่ออกคำสั่งเท่านั้นเอง นักธุรกิจ
การมองอนาคตในแง่ดี เป็นผู้มองตนเองว่าเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต ชอบคิดถึงอนาคต
เฮ้ยโลกร้อนไฟต้องติดแน่เลย ติดสักทีสิ เฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ร้อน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  หายร้อนสักที
ความคิดสร้างสรรค์ เป็นผู้มีความกล้าเสี่ยงกล้าลอง มีความสามารถคิดปัญหา และความสามารถคิดวิธีการเรียนในเรื่องต่าง ๆ ได้หลายวิธี
วันนี้ไปโรงเรียนมา เราได้รู้จักกับลานิญญ่ากับเอลนิโญ มันแตกต่างกันมาก มันเป็นภัยพิบัติที่น่ากลัว คนเราถ้าไม่รักโลก ไม่รู้จักช่วยกันรักษาโลก มัวแต่ใช้สิ่งที่มันไม่ดี ทำให้โลกร้อน เราก็จะพบกับภัยพิบัตินั้น วันนี้เราจะช่วยกันรักโลก ประหยัดพลังงาน จะไม่ได้มีเหตุการณ์เลวร้ายนั้นเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ของเรา โรงเรียนเราก็จะได้น่าอยู่ คุณครูก็จะได้สอนเราต่อไป Good night.
Action.
ค่ะใช่ค่ะนี่ค่ะดูนี่เห็นไหมคะ มองเลยค่ะ
ข้าวไหม ไม่กินข้าว
รู้แค่เพียงรักเธอเท่านั้น รู้แค่เพียงรักเธอเท่านั้น